ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายไม้แอนนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด cz 527 นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ cz 527 อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงเดิมนะครับ พานท้ายเก่าชำรุดนะครับ ก็ทำเป็นทรงเดิมนะครับ มีรองแก้ม ข้างซ้ายนะครับ พร้อมแกะลาย เช็คเกอร์นะครับ ด้วยเลเซอร์นะครับ แกะลายเช็คเกอร์ด้วยเลเซอร์นะครับ หน้าหลัง ไม้แอดลายสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ข้อความเพจ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากช่องแดงนะครับ ID Line นะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับ หรือกดลิงก์นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ รับทำหมดนะครับ CZ 452 455 457 นะครับ อาร์มสกอร์ M1400 CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล ก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอส่งงานถัดไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.